อัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยอากิเนยโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ ธาตุปริสุทธานุภาเวนะสัพพะทุกขาสัพพะพยาสัพพะโรคาวิมุจจันติ
สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่ม คิดถึงแบทเทิลไทย น้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน
amulet24.com แหล่งรวมวัตถุมงคล พระเครื่อง พระเครื่องใหม่ สำหรับท่านที่ต้องการเช่าบูชาออนไลน์ ด้วยขั้นตอนง่ายๆชำระเงินและรับบูชาได้ที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
ตอนนี้ผมนั่งอยู่รถสองแถวนะครับเพื่อนๆ จะเข้าซอยสุขสวัสดิ์ 26 นะครับ จะพาเพื่อนๆไปวัดโพธิ์ทองนะครับ วันนี้ FC ส่งข่าวมานะครับว่าวัดโพธิ์ทองจะมี งานพุทธาภิเษกนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับนี่ล้อสองแถวออกอยู่ครับเพื่อนๆนี่ นั่งอยู่บนรถสองแถว เดี๋ยวสองแถวก็จะเลี้ยวเข้า สุขสวัสดิ์ 26 นะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกัน ไปชมบรรยากาศงานพุทธาภิเษกนะครับ ลงจากรถสองแถวแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเข้าไปในงานกัน ข้ามไปฝั่งโน้น ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาจัดงานตรงไหน เดี๋ยวไปดูด้วยกัน น่าจะอยู่ด้านนี้นะ ตามพี่เสื้อขาวไป ว่าเขาก็มางานเหมือนกัน <laughs> นั่นครับตามเข้าไป พี่คนเสื้อขาวครับ น่าจะใช่นึกว่ามาผิดงานซะแล้ว ได้ยินเสียง โอ
จง้ ขออัญเชิญองค์พระสมเด็จพระกันนะครับขออัญเชิญสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
งานใหญ่เพื่อนๆงานใหญ่
จงมาอยู่เหนือเกล้าเหนือเกศ ขออัญเชิญสมเด็จพระนเรศ อยู่หมดจงมาอยู่บ่าซ้าย ขออัญเชิญพระนารายณ์ มาเป็นลมปาก เชิญท่านท้าวนาคราช มาเป็นสร้อยสังวาล เชิญพญามุจลิน มาเป็นดวงใจ มาเปิดพญาขุมทรัพย์ ให้แก่ตัวข้าพเจ้า ขอเชิญพญาท้องพระคลัง
พิธีใหญ่เลยนะเพื่อนๆ
มาเปิดให้แก่ตัวข้าพเจ้า ขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เปิดนพ ตัดนพเคราะห์ทั้งปวง ตัดวิบากกรรม108ในอดีตชาติ ในปัจจุบัน ในอนาคต ข้าพเจ้า กระทำการใด ธุรกิจใดๆสุขโนสุโมหุโตจะสุยิงทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเทปทักขินาปทักขินานิกตวานลพันตาเทปทักขิเน สาธุสาธุสาธุ
บังผม ครับขณะนี้นะครับ หลวงพ่อพระครูวิสิทธิพิทยาคมก็ได้เดินมาถึงบริเวณลานพิธีแล้วนะครับ แล้วก็กำลัง ในเบื้องต้นนะครับก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการ ซึ่งหลังจากที่หลวงพ่อได้ ทักทายนะครับ ญาติธรรมแล้วท่านสาธุชนแล้วก็จะได้ นั่งอย่างอาสนะรับรองนะครับ เจ้าหน้าที่เทียนชนวนนะครับเตรียมด้วยนะครับ ประจำตามจุดต่างๆนะครับที่ได้กำหนดไว้นะครับ กับหลังจากที่หลวงพ่อนะครับได้ ธรรมปฏิสันถานนะครับได้พบปะทักทายกับท่านสาธุชน หลวงพ่อก็จะได้ประจำอย่างอาสนะ รับรองนะครับ
งานยิ่งใหญ่มากนะครับเพื่อนๆ
ครับในช่วงนี้ก็รอความพร้อมอีกสักครู่หนึ่งนะครับ หลวงพ่อพระครูวิสิทธิพิทยาคมหลวงพ่อวราปุญญวโร ก็ กำลัง ประจำอย่างอาสนะสงฆ์รับรอง ครับวันนี้ก็ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วนะครับ กระผมขอเรียนเชิญนะครับ ประธานในวันนี้คุณวิชัย คุณจุฑามาศเบญจรงคกุลกรรมกายวาจาใจ ร่วมกันนะครับ
ตอนนี้ประธานพิธีก็กำลังจุด
หลังจากที่ประธานได้จุดธูปเทียนหน้าโต๊ะเครื่องบวงสรวงแล้วนะครับ
ธูปจุดเทียนอยู่นะครับ
ก็จะได้กราบนิมนต์พระครูวิสิทธิวิทยาคม ได้กล่าวนำถวายเครื่องบวงสรวงบายศรีนะครับเป็นลำดับต่อไปนะครับขอกราบนิมนต์ครับ ลำดับนี้ก็ขอเชิญทุกท่านนั่งประจำที่ แล้วก็ประนมมือน้อมกายวาจาใจร่วมกับหลวงพ่อนะครับ
ปริตวัง สมันตาส เต ภุมาจยันโตเทวาชนะชนะ วิสเมสยะ ขัคคันธพนาคา ติธาทันตาสันติเกยัง มุนีมุนีวรจนังสาธโวเมสุนันโต ธัมมัสสวนการโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนการโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนการโร อายัมปทันตาธัมมัสสวนการโร อายัมปทัน ตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอกาสวินทูนาทั้งปันนางขออัญเชิญพญาสุวรรณ เทวราชมหาเมตตาราชาธิแห่งคุดเมตตาเจโตทิสาภาเกอโรคเยสุเกจาเปิดท้องพระคลังอภิปูชยามิทุติยัมปินัมมัสสตวาอาจาริยังโอกาลินทูนาทั้งปันนางอัญเชิญพญาเวชยันจมหาราชา ราชาธิบดีเมตตาเจโตทิสาภาเกเตปิตุเมโรคเยสุเกจา เปิด84พระธรรมขันธ์ เปิดขุมทรัพย์อริยทรัพย์ภายนอกอริยทรัพย์ภายในอภิปูชยามิ ทุติยัมปินัมมัสสตวาอาจาริยังโอกาลินทูนาทั้งอุปนังอัญเชิญองค์วายุภักษ์มหาราชา ราชาธิบดีเมตตาเจโตทิสาภาเคอโรคเยสุเกจาเปิดแก้วสารพัดนึกอภิปูชยามิ นมัสกวาอาจารยังองค์การมินโทนาทั้งอุปันนัง อัญเชิญองค์ พญาสุบรรณองค์เวสสุวรรณองค์วายุภักษ์องค์สดายุ จะมาในเปิด อำนาจวาสนาเปิดบารมี เปิดราศีให้แก่พุทธบริษัททั้งสี่ที่มาในงานนี้ทุกท่าน ตั้งนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห ติโลกเศโธ อาทิบูชา มาลาอัคคี ปฏิปติบูชา องค์การมินทุนาถัง อุปันนัง อัญเชิญพระคเนศเทวา มหาเมตตา ราชาธิบดี เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ จงมีแก่ตัวข้าพเจ้า นมัส อาจารย์ยัง องค์การมินทุนาถัง อัญเชิญพระโพธิละวัน จะมหาเมตตา สัมมาสัมพุทธเจ้า พระตัณหังกร พระติปังกร พระกุสันโธ พระศรีตยาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอนุมาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปทุมมาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระกัสพระกุสันโธ พระโกนาคมโน พระกัสสโป พระอังคียสมณโคดม สัพเพวุปสเมสุเกสักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริลาหูปสมนังธัมมเทเทนะโสตินานังสันตุปัตถวาสัพเพวุปสเมสุเกสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริลาหูปสมนัง อาหุนยังปาหุนยังสังฆเจเจนะโสตินานังสันตุปัตถวาสัพเพวูปสเมสุเขจาอย่าลืมจุดธูปให้ญาติโยมที่มาในงานครับ พุทธรัตนังพุทธสมานังอิตาสมาสุถีภวันตุเตยังกินทิรัตนังโลเกเวจติวิวิทังพุทธรัตนังสังฆสมานังอิตาสมาสุถีภวันตุเต นะโมโพธิสัตโตพุทโธภควานะโมโพธิสัตโตธัมโมภควานะโมโพธิสัตโตสังโฆภควานะโมโพธิสัตโตพระตัณหังกรวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควานะโมโพธิสัตโต พระทีปังกรวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควานะโมโพธิสัตโต พระอังคี ตังสุมังคลังสุปปาทังสุโหติตังสุขโนสโมหุโตจัสวิงทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเถปทักขิเน พุทธังองค์พรหมประกาศิ นะเนื่องในวาระนะพุทธาภิเษก นะ วัตถุประสงค์หนึ่ง สร้างพระแก้วฟ้าจุฬา
ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉา มิ ธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉา มิสังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉา มิ ทุ ติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉา มิ ทุ ติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉา มิ ทุ ติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพพานัง เอตัสสะ จาตุริสังปริตวาวิหารติ โส ขังสุปฏิสุขังปฏิพุทธเต นาปาปะกังสุปินังปัสสติมานุสานังปิโยโหติอมนุสานังปิโยโหติเทวตาราคันเต นาสะอาคิวาวิสังวาสะทังวากามเต โต วะตากิตังสมาธิยาเต โม คาวันโนวิปัสสิยเต อาสัมมุระโวกรังกโร เต อุต วะโต สาวกสังโฆ สา มิติปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยาริดังจัตตาริปุริสายุคานิอาภาปุริสาภุคารา เอ สะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อา หุเนยโยปาหุเนยโยอากิเนยโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโรกัสสติ ธาตุปริสุทธานุภาเวนะสัพพะทุกขาสัพพะพยาสัพพะโรคาวิมุจจันติ อิ นังปิโยโห ติอมนุสานังปิโยโห ติเทวตาระคันเต นาสาคิวาวิสังวาสังวากามเต โตวะตากิตังสมาธิยาเน โม คาวันโนวิปัสสิยเต อุตริงอาปติวิกันโตพระมโลโกภโวโห ติ อิ ติอุทานะโคติริยังอาเวรังอาเวราสุขชีวิโย
ครับก่อนที่จะถวายเครื่องไทยธรรมนะครับ กราบนิมนต์ หลวงพ่อเจ้าวาดวัดอโศการามนะครับ พ่อครูปลัดสุวัฒนญาณคุณได้ปรับพรมน้ำพระพุทธมนต์และโปรยข้าวตอกดอกไม้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับจึงจะถวายเครื่องไทยธรรมนะครับ ครับเพื่อความต่อเนื่องของในส่วนของพิธีนะครับก็จะขอ กล่าวรายงานนะครับ
วิโภคะเล อภิเส เก สัพพพุทธา นังอา คาปะโต ปะโม ทติสุนัขขาตังสุมังคลังสุปะ หาตังสุโห ติตังสุขโน สุมโห โต ชะสุยิขังรังมจาริสุปะ กินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทา กินังปะทา กินังมโน กรรม
เรือก็นับเป็นการ ที่เราได้ร่วมสร้างบุญบารมีและกุศลอันยิ่งใหญ่ที่ได้ผ่านไปแล้วในการรับฟังแล้วก็ตั้งใจนะครับเจริญสติในส่วนของการฟังพระสงฆ์ทั้ง18รูปเจริญพระพุทธมนต์ ซึ่งถือว่าเป็นการสร้าง ในการบำเพ็ญบารมีในส่วนของการเจริญสติ ซึ่งหลวงพ่อพระครูวิสิทธิวิทยาคม ได้เน้นย้ำให้กับคณะลูกศิษย์แล้วก็ศิษยานุศิษย์เสมอว่าการปฏิบัติธรรมนั้นอยู่ที่ไหนก็ปฏิบัติธรรมได้ในส่วนของการเจริญสติ ซึ่งถือว่าพุทธานุสติธรรมานุสติและสังฆานุสตินั้น ในการ ตั้งใจฟังพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถือเป็นการเจริญสติ ในส่วนของการเจริญวิปัสสนาด้วยอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันฉะนั้นวันนี้ทุกท่านจึงถือว่าได้สร้างกุศลที่ยิ่งใหญ่ร่วมกับหลวงพ่อพระครูวิสิทธิวิทยาคมของเราด้วยนะครับ ลำดับนี้ขอกราบนิมนต์พระสงฆ์ ทั้ง18อาสนะสงฆ์ให้เรียบร้อยนะครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณวิชัยคุณจุฑามาศเบญจรงคกุลนะครับได้จุดเทียนพุทธาภิเษก และ ลำดับนี้ขอเชิญญาติธรรมทุกท่านได้ประนมมือน้อมกายวาจาใจเจริญสติในช่วงที่พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็ถือว่าผมมาเก็บบรรยากาศ งานพุทธาภิเษกของหลวงพ่อวรานะครับ ที่วัดโพธิ์ทองนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ